ถ้าบาสจะดิ่งบาสต้องกดไอ้ไอ้ตรงที่บอร์ดอะไอ้ตรงข้างๆกลางร่มอะที่เป็นรูปคนอะแล้วกดลงอะมันจะพุ่งลงมา
อ๋อโอเคพูดแล้วพี่
เฮ้ยพี่ผมได้กระสุนคาแล้วพี่ ในแล้วได้กระสุนข้างในแล้ว
โอเค
แต่ไม่มีปืน
จะ
ดีใจด้วยนะ
มันจะมีประโยชน์อะไร
เออไม่ใช่ผมเอากระสุนไปเตี้ยงหัว
อุ้ยโดนแล้วพี่
อ้าว
ฮะ
อุ้ยโอ้โหโดดไม่ทัน
เฮ้ย
มันเก็บได้ปืนก่อนอ่ะผมไม่ได้ปืน
อ๋อมันอยู่บนตึกเหรอ
ร้อยเลยพี่ ไว้จัด
โอเคเดี๋ยวไป
เอาเอ๊ะ
พี่นั่นเห็นว่าพี่ข้างหน้าพี่อะ
เดี๋ยวแล้วแต่พี่ยิงไม่ได้ปืนพี่มันเป็นลูกซอง
ผมเก็บปืนไว้ก่อน
เดี๋ยวรอมันเดี๋ยวรอมันลงก่อน
ผมดิได้ได้สไนแต่ไม่มีกระสุนเฮ้ยมีกระสุนแต่ไม่มีปืน
ได้ตังค์นะพี่พี่นั่น หัวมา
นั่นนั่นนั่นในตึกนั่นในตึกในตึกนั่นในตึกมุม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 ตึก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตึกไหนตึกไหน
ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่บนตึก
วิ่งมานู่นแล้วพี่ตัวนึง เข้าโดนเนี่ย
สองตัว ล้มหนึ่ง
อ่าเอ้ยไอตัวนี้เรายังฆ่ามันไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ยมันหนีไปได้ตัวหนึ่ง
โอ้โหใจร้าย จอยิงต่อหน้าเลย
ยิงแสกหน้ามันเลยอ่ะ ผมยิงแสกหน้าไปเลย
เอ๊ะ
ไม่มียาเลย ใครมียาบ้าง
ไม่มีจ้า โอ้เก็บสโคปไม่ทันเอะเว้ย
โอ้
มีมีที่ผมเนี่ยมีสามกล่อง
พลาดเลยนะเรียบร้อยเลย เอา
เพื่อนมันอยู่ไหนอ่ะ
เข้าลงสองป่ะไม่รู้
มียาไหมมียาไหม
มีมีมาเอาที่ผมนี่
เพื่อนมันอยู่ลงสองป่ะ
อืม
ฝามัดแดงแรงฤทธิ์
กระสุนสไนแต่ไม่มีกระสุนสไนแต่ไม่มีสไนมีไปยิงอะไรวะเนี่ยให้เอากระสุนเพียงหัวมันเลยนะ
มีสไน เออาร์เหลือหกนัดเองหาเออ
เอาเปล่า เอ อาร์ แลกกับสโคป
ไม่
เอ อาร์ หกสิบนัดนะ ได้กับสโคปสี่
ไม่
อุ้ยเจอสโคป
อย่าอำนั่นอย่าอำนั่นอย่าอำนั่นอย่าอำ
เราได้สโคปสองแล้ว
เฮ้ยเจอระเบิด
เป่าสอง
เฮ้ยเจอหมวก
เฮ้ยเก็บเสียงเอาไม่ใช่
อุ้ยระเบิด
เหี้ย ศูนย์กระสุน เอ อาร์ อยู่ตรงนี้มีแต่ระเบิด
ออฟฟิศมีตัว
ฮะ
เดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะใจเย็นไปด้วยกันเอ๊ะ
พี่นันทางซ้ายเหมือนจะมีตัวนะ
ทางซ้ายด้วยเหรอ
ตามเมื่อกี้นะ ผมไม่เห็นไหมตามเมื่อกี้นะอ่าบนภูเขาได้ไหมพี่
ใจเย็นใจเย็น
ขวาขวานั่นแหละบนเขานั่น เห็นเห็นแวบนะน่าจะใช่
เฮ้ยเน็ตปิง
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
เน็ตหลุดไอ้เหี้ย
มันหลุดอะไรทั้งคู่เนี่ยเหลือผมคนเดียวเนี่ย
เออเนี่ยเก็บของไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้เลย
เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเดี๋ยวบอกก่อนบอกก่อน
มาแล้ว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 
มาแล้วนี่คือตรงไหน
มาแล้วมาแล้ว
เน็ตมาแล้ว
ไม่ผมเน็ตผมอะมาแล้ว
โอ้ยผมอยากรู้
เราจะเราจะคว้าด้วยกันเนี่ย
คนอยู่ไหนอะอยู่ไหน ออฟฟิศเหรอ
ไปแล้ว
อ้าว ไปไวจัง โขบนะสโคบ
โอ้เก็บกระสุนก่อน โอ้ชุดเกาะอยู่ไหนเอ้ยชุดเกาะ
อุ้ยเอ็มสิบสี่
ต่อสอง คูณสี่
โอ้มามามา
แล้วคูณสี่ครับ
ผมครับผมครับ
เอาไปเลยเอาไปเลยผมมีคูณสองแล้ว
ผมจะใส่ เอ็ม สิบสี่
คูณสี่
มีอีกแล้วเหรอ
มีแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลงนั้นใช่ไหมโอเค
กำลังไปกำลังไป วางไว้เลย
ไม่ไม่ที่ตัว
เฮ้ยเจอแล้วค่ะ
ไม่มีคนฟังไปแล้วว่ารถที่รถที่อยู่ตรงนี้รถรถหาย ปืนคาเยอะแยะ
ใส่แล้ว ไหนอ่ะ
กับผมเนี่ย
ไหนสโคปอี
ไปหนึ่งอัน นานไม่นาน
ครับ
เอาไหมเนี่ย
เอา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 
เหลือใช้แล้วเนี่ยคูณสี่เนี่ย ได้คูณแปดวะ
ดูดูฟังก์ชันในวันที่
โอ้โห มอนได้ยังมอนได้ยังสโคปอะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับ
โอเค thank you
ลง รู้ป่ะมีหลาย
การเก็บเสียงอะตอนเนี้ย
วันที่ว่า
เออผมว่า
นู่นนะ
ผม
ดูแล้ว
พี่
ไม่มีปืน
มันไม่มี
ที่ว่า
ชาร์จนะ
ยา
วันแรก
ผมเล่นคากับ เอ็ม สิบสี่ เล่นปืนชาร์จทั้งนั้นเลยผมอะ
เนี่ยวันวันที่เราทำ
กอดสอง
เอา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 
วันที่เราทำ
กอดสองนี่
ครับ กำลังไป เอ๊ะออกได้เลย
เมียไม่ซื้อ เดี๋ยวมีตู้เอบอกมันเด้ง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  เด้งเนี่ย พ่อเรียกว่า เมื่อก่อนดี พ่อ
คาไม่เล่นดีกว่าวะ มัน นั่นละ
เด็กข้าจะเป็นชอบกันดีกว่า
ถึงที่ไหน
ข้าวมีข้าว ต้อง เอ็ม สิบสี่ มีสโคปสี่แล้ว
กระสุน เอ อาร์ ใครขาดมาเอาที่ผมนะ
ตัวเขาไปดูพี่โอ๊ค
ผม
เฮ้ยดอกร่วงใส่หัวกู
เอใช่ป่ะเออ่ะ
วะ
ใช่ใช่
ตัวเลย
ไหนวะ
มีแค่สี่
ดอกร่วงไหนวะ
สี่แปด นั่นเอง
ไอ้วันที่เจ็ดนี่ผมรับอะไรพี่
เอเอ
โอเค
ยังไงเรียบร้อยแล้ว
ปาโลมามันเก็บได้เยอะหน่อย
ได้
อันนี้มันวิ่งหนีวงได้ใช่ไหม
ได้อยู่วันที่เจ็ดอยู่ว่ามึงรักอะไร ที่ใจ
กินเห็ดกินเห็ดกินเห็ด
ไอ้พี่ตัดสินใจ
เก็บเสียงโอเค
มีสไนไหม
ร้อยข้าว
ไม่มี มีร้อยนัด
ตาวันหุงข้าว
มีเกาะสามหกสามไหม
ลงหนึ่ง
โอ้เจอยาแล้ว
ปลา นี่ครับพิมพ์น้ำมะนาวให้เองดิ
มียาไม่แค่กล่องเดียวเอง
แกชื่อ
เดี๋ยวเก็บให้
นี่กล่องหนึ่งรถนี่หว่ารถนี่หว่ารถนี่หว่า
รถมันนี่อย่าเพิ่งไป
ปลามันมาจากพวกที่พวกที่ว่าทำอ่ะมันไม่ได้ควบคุมนะ เออโอ้โห มันไม่ดูความจริง
มีไหม
ดูมาล้างแล้วแกก็มาล้าง แกบางช่วงปลาเวลาทำอ่ะแช่น้ำไม่ได้มันเนื้อมันพอง มันลงน้ำ แล้วไปนึ่งอีก เนี่ยอาหารเย็น เฟ่ เฟ่ เฟ่คือมันโต๊ะ ปลาร้อยโต๊ะ ข้างทาง ต้มติดหอม
วงไปทางไหนวะ
เราได้ทำ
ไฟฟ้าว่ะพี่
มา ได้หรอ
โถู
แต่นี่อ้อมทางนี้อ้อมซากอ้อมซาก
ปูละไม้ฝรั่งมา
โอ้ยดอกร่วงตรงนู้นอีกพี่
<laughs>
ปลาโดนเดี๋ยว ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้มะเขือเปราะอ่ะวิ่งกินต้องต้องฝาน้ำมันให้แรง
ดอกแม่งดาวไปร่วงตรงข้างหลังซากกู
ไม่เชื่อใคร
เอ แอล เอ ไอ อีกเปล่า
เมนร้อยเก้าแล้ว
ร้อยสิบเก้าเหรอ
เอาที่ผมได้นะ อีกสองร้อยกว่านัด
ร้อยเก้าเก้า
อ๋อ โอเค
กูไม่ฟังกูฟังกูแล้ว กูเฟซในใน memory กูแล้วว่าจะอ่ะแต่กู กูตาย ไม่รู้ว่ากูลวกตอนแรกให้กู
น่าจะล่วงในทะเลว่ะ
อ๋อมัสเซิลสาม โอเค
อาหารเย็นเป็นบุฟเฟ่นะ เจ็ดอะไรนะ อยู่บ้าน บ้านสูงโตบ้านแม่
ใครจะอัพเกาะ
ผมผม
มาอัพเลย
เออแล้วเนี่ยทำอะไร
ยายานี่กระสุน เอ อาร์ สองแม็กตรงเนี้ย
ได้แล้ว
เก็บไปแล้ว
เก็บเลย
เป๋าเยอะ
มีสองร้อยห้าสิบแล้ว
สองร้อยหกสิบแล้วผม
คุมกันเลยเด้อจอดอบ
เดี๋ยวจะไปเอาดรอปเดี๋ยว ไปไม่ทัน เอ๊ะต้องรีบวิ่งหน่อยนะ
โอ้ยได้สาม
มีอะไรบ้างเอ๊ะ
มี เอ ดับเบิลยู
เรามาทำเป็นตายนะ
ต่อสามหมวกสามไม่มี
สาม เอ อาร์
บุฟเฟ่เนี่ยบุฟเฟ่
ต่อสามเอได้แล้วใช่ป่ะ เราเอานะ
ได้แล้ว ไม่มี
ฮะ ไม่มี
งานติดตามใช่ไหม
โอ้ย
หมูก็นวลแต่ต้นมา
เอ๊ะแม่งหลอก
ต้นมาทำ
หลอกตัว
โอ้ว่าไม่มีไม่มีไม่มี
โถ่เอ้ยลุงนี้ไม่ไปโดนหมอกเล่นหรอก
ไม่มีอยู่ บอกว่าไม่มีไม่มีวิ่งมาอยู่
อันนี้ที่วัดทำได้เดี๋ยว
นี่อยู่ฝั่งไหนกันหมดวะ
ยาก
อยู่ในโรงไฟฟ้ากันหมดแล้วกันเนี่ยสิบกว่าตัวสิบสามตัวพี่แม่งไม่ไม่ยุบเลย
ไม่รู้ ได้ อาจจะเป็นพ่อและน้ำปลา อะไรนะว่าอะไรนะ มันคือน้ำปลาแต่ปลา
อะไรมีเมีย
เออ
ข้าวมีบอมีแม่
เดี๋ยวมียาไม่มีมียาไม่กินยามีกล่องเดียวเอายา
ยามีสองกล่อง
แบ่งที่ผมนี่มีแปดกอง
มาเนี่ย
เอฟโอ
อืม
กระเป๋าเต็ม
เอฟโอเอฟโอ
เอา ต้องเลือกแล้วล่ะ
ข้าวอะไร
เจ็บแทน
เลยละเอายาดีกว่า
ข้าวแกงภาษาอีสาน
ใครฟังวะ
สิบสองตัวเว้ย
อะไร
ระวังหลอยหลังเด้อ
ข้าวมีแม่
อาจจะไม่มีแล้วมั้งพี่
ข้าวมีแม่ กินแล้วคุณ
โอ้โหขุนทัพขุนทัพขุนทัพ
เอาละเหลือเก้าแล้ว
ข้าวมีแม่
ค่าเกี้ยงอะ
มีมีอะไรบ้าง
โดนมาเว้ย
เฮ้ยโดนมา
ข้าวมีอะไรบ้าง
ฝั่งฝั่งตรงข้ามพี่
ข้าวมีไหม
ยิงโดนก็ได้ไหมอ่ะพี่
ข้าวมีอะไรบ้าง
ได้
ได้ มีคนยิงแล้ว
ตรงบนเขานะ
ไปนอนได้แล้ว กับข้าวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน
อ่า
เดี๋ยว
เอา นุ่นเราเขาเขาเขา
มันเอามาเป็นป้อมให้เรา
ยังไง
แสดงวงไปตรงนั้นแหละเอ๊ะ
แล้วเหลือห้าตัวแล้ว
พี่นันลองหันทางซ้ายดิพี่พี่นันหันทางซ้ายเมื่อกี้ดิ เห็นแวบ
ซ้ายคือทางนี้นะ
ๆครับครับ
ไหน
เก็บเสียงสโคปความร้อน
ไม่ใช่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 
เคยข้าว
มันไปอยู่ไหนกัน
อ้าววงทางเรานี่ทางนี้
ก็คุย
อยู่ในโรงไฟฟ้าแหละ
สองตี้นะพี่
อ้าวไตหมอกคน
เออเนี่ยเหลือสี่ตัวแล้ว
ตี้เดียว น่าจะใช่โรงไฟฟ้า
อ้าว ไตหมอก มันอยู่ไกลเกินเกินโรงไฟฟ้าดิ มันต้องมาจากพีกอะดิ
ไม่ ไม่มีดิ้นสักตัวเลยเฮ้ยเอ้ย สองตัวแล้ว
แสดงว่าอีกตีหนึ่งอ้าวสาม เฮ้ยไตหมอกเหรอ
อ้าวเฮ้ย
ไตหมอกสาม
นี่นี่นี่บนป้อมบนป้อมพี่บนป้อมบนป้อม
ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเข้าวงเฉยๆ
มันอยู่บนป้อม ให้มันอยู่บนป้อมเนี่ย
เหลือจังพวกมา
โอเค
จะไปโรงงานเนี่ย ไม่บอกไว้ได้รู้
ป้อมเอ็นใช่ไหมป้อมสิบห้าเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เอ็นสิบห้าแหละ
งั้นเดี๋ยวเราต้องขึ้นที่สูงแล้วยิงลงมาดิ ไม่มีระเบิดวะ
ระเบิดผมมีอยู่
นั่น
แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้
เบิ้ล เบิ้ล เบิ้ลบอกตานี่แค่
รุ่นหมอก <coughs> รุ่นหมอกมองไปทางไหนรุ่นหมอกรุ่นหมอก
แปลว่าอะไร
เดี๋ยวมอนมอนมีปืนอะไรอยู่
อ่า
ลูกซอง
อ้าวไม่ต้อง
อ้าวมากูแล้ว
เฮ้ยมองหลังผม
ไปไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปเดินมาเอง
แต่ว่าฐาน
ลงมาแล้ว
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ก็คือ
อ้าว แม่งมาข้าง
อ้าว
เรียบร้อย
หลังผม
โอ้โห
มาอย่างสวยเลย <laughs> บอทแน่เลย
ลุกขึ้นมาแล้วยิงหัว
ลูกปืนกูสองร้อยใน